ค่ะ
ล่าสุดทางมทสองครับนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเผยว่าตอนนี้ได้มีการตั้งศูนย์พักพิงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านอธิบดีปภอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าดูแลหรือว่าสแกนกันมอนิเตอร์กันเราเป็นวินาทีต่อวินาทีเลยก็ว่าได้นะคะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้นะคะเพื่อลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนให้เหลือน้อยที่สุดค่ะนายนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมกับพายุวิภานะคะว่าได้ทำการตรวจสอบสถานการณ์พายุที่กำลังจะเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะไล่มาจนสัปดาห์นี้นะคะมีการส่งข้อความเตือนไปตามพื้นที่ให้ประชาชนได้รับทราบแล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วซึ่งในพื้นที่ภาคเหนืออย่างที่บอกไปมีการนำเครื่องจักรหนักเครื่องสูบน้ำก็ดีกำลังพลที่ระดมเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะคะและมีการจัดเตรียมศูนย์พักพิงให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสามารถเข้าศูนย์พักพิงได้ค่ะซึ่งในจังหวัดมีงบป้องกันและยับยั้งอยู่แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะดำเนินการในทันทีค่ะ
อืม อืม ขณะเดียวกันครับปภ.ได้มีการตั้งวอลลุ่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยในครั้งนี้หรือที่ยังไม่ได้รับการดูแลด้วยสามารถประสานครับแล้วก็สามารถโทรสายด่วนได้ที่
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในส่วนของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตอนนี้ลงพื้นที่แล้วครับเพื่อให้ได้มีการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็จะได้มีการสั่งการให้เร็วที่สุดด้วยทางด้านของนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลายจังหวัดตามที่ได้มีการประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมเพราะเป็นเพราะสภาพน้ำเนี่ยไหลผ่านอย่างรวดเร็วได้มีการประสานกับพื้นที่เรื่องของความเสียหายด้วยแล้วก็สั่งการย้ำว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเตรียมการรับมือให้ได้เร็วที่สุดด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นแผนหรือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการที่ลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะคะเราก็ได้สรุปไปละทั้งภาพรวมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆในการแผนรับมือในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งภาคเหนือก็ดีหรือว่าโซนของภาคกลางหรือว่าในส่วนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบนะคะภาคการศึกษาภาคการเกษตรก็ครอบคลุมค่ะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวช่วงนี้มีเสียงนะครับของท่านจิรายุห่วงทรัพย์นะฮะที่จะมาย้ำเตือนกับคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนรับมือกับสถานการณ์พายุวิภาไปติดตามพร้อมกันและเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมีพายุเข้าในหลายพื้นที่ของประเทศทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมจึงขอสั่งการให้กรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องครับร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้การเตือนภัยผ่านระบบ cell broadcast หรือว่าการเตือนภัยในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดที่คนไทยรู้จักกันดีก็ขอให้สื่อสารอย่างใกล้ชิดและก็รวดเร็วข้อความต้องชัดเจนเป็นต้นครับ